คืนโหด scene แปด cut หนึ่ง cut สาม
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to M T V so they can teach me how to Dougie. Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it, I said it cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Nothing at all.
ไม่เหมือนเดิมเลยดู
Tomorrow I'll wake up, do some P ninety X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great.
นี่นะครับ เรา มาชม เบื้องหลังการ คืนโหด
Oh my god, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, Pops, you'll just have to wait. <laughs> Oh, yes, I said it. I said it, I said it cause I can. Today I don't feel like doing
เฮ้ยเห็นรองเท้าอ่ะถอดรองเท้าเหอะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่ก็เก็บตังค์เลยอะ
เฮ้ยแล้วให้เป้ไปนอนทำไมอ่ะ
อุ้ย
เอ๊ะต้องเป็นแค่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะอ่ะบอกว่าถ่ายตอนไหนมาปิดหน้าตอน
เนี่ยถ่ายแล้ว
ไม่กูซ้อมกูซ้อม
ถ่ายแล้วจะถ่ายแล้วเป้จะถ่ายแล้ว
ผมคิดด้วยแหละบ้าจี้เป้อะอ้าว
เป้
บ้า
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่หัว
ไม่บอกว่ากูเนี่ย
เปล่าทำได้
เจอตื่นไป
ปวดตา
อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลือดตรงนี้
กระตุกกระตุกกระตุก เพราะมันมีคนจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเหยียบได้
เฮ้ยผู้หญิง
ไม่ไม่มาแบบ
เอ้ยมึงเหยียบได้ คนนั้นไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย
โอ้โห
ทุบอย่างนี้นะเดี๋ยวทุบอย่างนี้นะกล้องอ่ะเดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวโฟมจะแตก
แกล้งทุบ
เอออย่างนี้ก็ได้แต่ทุบ
แต่ไม่โดนเนี่ย
โดน
เฮ้ย
เฮ้ย
ฝั่งนี้ต้องออก
ได้ไหม
ประตูเคลียร์
ใครไม่เกี่ยวออกก่อน ไม่ต้องจด report
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของเต้นี่รอบตัวนะเราต้อง
ได้แล้ว
มีหมดข้างใน
ลองลองลอง
เออลองเอาเอาสักห้องนึงอะ
จะจะจะดูว่า
แล้ว
มึงเดินเดิน step เลยงั้นอ่ะ
ยังไงมึง
ตากล้องอ่ะ
คือมันจะมีเสียงทุบรอบๆด้านไง
ยังพอกบได้ใช่ไหม
เออน่าจะกด
ได้ยินยังไงก็ได้ยินต้องเดินอย่างนี้เลย
แต่มัดไง
เอ็มกลัวมันจะเห็นตอนที่กระตุกมันจะ
มันเด้งอะขึ้นแบบ
อีเดียครับอีเดีย
ตกแล้วอ่ะ
เจ้าคุยแล้ว
ถ้าปลาโลมา
เดียทำไม่ได้นมมันยาว
เออว่ะ
ไม่ได้หรอก
เดียวมายืนหน้ากล้องหลังกล้อง
หนูมันให้แล้ว
แฟนแฟนคลิปเลยเดี๋ยวจบ
มัด
มันจะได้
ไม่ที่จริงมันใหญ่นิด
กล้องมันถ่ายไม่ได้เอาแบบให้น่ากลัวเลย
โอเค
เอางี้เอากล้องเนี่ยส่งมาเดี๋ยวคนจะถ่าย
มึงจะถ่ายทำไมล่ะ
แล้วเอากล้องหนึ่งเป็นกล้องอินเสิร์ตไปแล้วโอเคโอเค
โอ้ผมไม่แบกตามนะ เอสสองสอง
ขอตังค์ที่เมาไม่ได้เต้นยังเลยเก็บไว้ไหนโอ้โห
อาจารย์ไผ่ยังไปกินอยู่เลยวันนี้อาจารย์ไผ่ไปเอาภาวะอาจารย์ไผ่บอกแล้ว
ถ่ายวิดีโอกันแน่
ที่ไม่มาวันนี้เพราะจะไปเอาภาวะตอนนี้
ทำไมอ่ะมือกูต้องของจริงของงานของกูอ่ะแต่ละอย่างแต่ละอย่างอ่ะ
เอาหน้าหน่อยนี่คือ gaffer
แกะเอาไปแกะที่คณะไอ้โต๊ะ
ไม่เห็น
เจ็บมาก
จริงไม่ได้
โดนกลางห้อง
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ครับถ่ายไหมครับถ่าย
ถ่ายอยู่ครับ
สนุกดีครับ
ไปขอมั้งดิ
ยกโต๊ะก่อนเร็ว
ปิดจอแล้วครับนี่ครับปิดจอแล้ว
ๆข้างๆดิข้าง
นี่ครับหัวหน้าทีมไฟครับ ซูมเข้าผิดออก
ๆขาขาไฟใช่ปะ
เฮ้ยดำถ่ายเอ็นสเลตก่อน ยังไม่ได้ถ่ายเอ็นสเลตเลย
มีเอ็นสเลดด้วย
ปล่อยกู
คืนโหดซีนเจ็ดคันหนึ่งคันสองจบแล้วครับ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message.